นึกถึงความภาคภูมิใจที่พลุ่งพล่านในสนามกีฬาโลก พงศกร แปยอนักกีฬาวีลแชร์เรซซิ่งทีมชาติไทยสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการคว้าเหรียญทองที่ 3 ในระยะ 800 เมตรคลาส T53 ที่การแข่งขันกรีฑาคนพิการชิงแชมป์โลกณกรุงนิวเดลีประเทศอินเดียปี 2025 แต่รอให้ดูว่าความสำเร็จนี้จะจุดประกายอะไรต่อไปในวงการกีฬาพารา มาดูรายละเอียดกันเถอะการแข่งขัน New Delhi World Para Athletics Championship 2025 ซึ่งจัดขึ้นที่เมืองหลวงของอินเดียในวันที่ 3 ตุลาคม 2568 ได้กลายเป็นเวทีที่พิสูจน์ความสามารถของนักกีฬาพาราไทยอย่างยิ่งใหญ่พงศกร แปยอผู้เป็นตัวแทนทีมชาติในประเภทวีลแชร์เรซซิ่งได้แสดงฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในเลนที่ 8 เข้าเส้นชัยด้วยเวลาที่น่าทึ่งเพียง 1:35 นาที 76 นาทีนำมาสู่การครอบครองเหรียญทองในระยะ 800 เมตรคลาส T53 ซึ่งเหรียญนี้ไม่ใช่แค่รางวัลส่วนตัว แต่ยังเป็นเหรียญทองที่ 3 ของเขาเอง และยังช่วยให้ทีมกรีฑาพาราไทยมีเหรียญทองทั้งหมด 5 เหรียญในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วย สำหรับผู้ที่อาจยังไม่คุ้นเคยกับคลาส T53 ในกรีฑาพาราลองอธิบายแบบง่ายๆกันหน่อยนะคลาสนี้เป็นการจัดหมวดหมู่สำหรับนักกีฬาที่มีระดับความพิการในส่วนล่างของร่างกายเช่นการสูญเสียการใช้ขาหรือความบกพร่องอื่นๆที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวแต่ยังคงสามารถใช้กำลังแขนและลำตัวในการขับเคลื่อนวีลแชร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันเหมือนกับการแข่งขันที่เน้นความแข็งแกร่งและเทคนิคมากกว่าความเร็วล้วนๆและนี่คือจุดที่พงศกรพิสูจน์ตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ที่นี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามชัยชนะนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญมันสะท้อนถึงการฝึกซ้อมหนักหน่วงและการสนับสนุนจากทีมงานที่ทุ่มเทเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพนักกีฬาพาราเหล่านี้ต้องปรับตัวกับอุปกรณ์พิเศษและเทคนิคเฉพาะตัวเช่นการใช้พลังแขนในการเร่งความเร็วแทนการวิ่งปกติซึ่งอาจใช้เวลาหลายปีในการพัฒนาและนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้กีฬาพาราแตกต่างและน่าทึ่ง ในขณะเดียวกันเพื่อนร่วมทีมชาติไทยอย่างมัสบืรีอาแซที่วิ่งในเลนที่ 6 ก็ทำผลงานได้อย่างน่าชื่นชมด้วยเวลา 1:39 นาที 04 นาทีจบลงในอันดับที่ 6 ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของทีมวีลแชร์เรซซิ่งไทยโดยรวมชัยชนะของพงศกรไม่เพียงแต่สร้างความภูมิใจให้กับนักกีฬาพาราทั้งหมดแต่ยังเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงศักยภาพระดับโลกของทีมชาติไทยในกีฬาชนิดนี้ และนี่คือจุดที่อาจเกิดความเห็นต่างบางคนอาจโต้แย้งว่ากีฬาพาราได้รับการสนับสนุนจากรัฐน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับกีฬาปกติทำให้นักกีฬาเหล่านี้ต้องต่อสู้กับอุปสรรคทางการเงินและอุปกรณ์ที่แพงลิบแต่ในทางกลับกันมันก็เป็นโอกาสในการแสดงให้เห็นว่าความพิการไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความสำเร็จคุณคิดอย่างไร การลงทุนในกีฬาพาราเช่นนี้ควรเพิ่มขึ้นหรือไม่เพื่อให้มีนักกีฬาคนพิการมากขึ้นที่ได้โชว์ฝีมือในเวทีโลกแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะเราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองนี้ ที่มาของภาพ รอยเทอร์ส